สวัสดีครับทุกคนครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับวันนี้นะครับมีทั้งหมด 7 ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับช่อง LUXER ลงคลิปทุกวันนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปขอบคุณมากครับสำหรับการกดติดตาม โอเคครับผมสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับดอกจัน878ดอกจัน2สี่เหลี่ยม ดอกจัน878นะครับดอกจัน2สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้320 MB นะครับใช้งานได้1วันนะครับ สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่2นะครับดอกจัน878ดอกจัน0975สี่เหลี่ยมนะครับดอกจัน878ดอกจัน0975สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดทุกแอปเลยนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับผม และสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่3นะครับดอกจัน878ดอกจัน2233สี่เหลี่ยมนะครับผม ดอกจัน878ดอกจัน2233สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับโทรฟรีนะครับทุกเครือข่ายนาน80นาทีนะครับใช้งานได้อยู่ที่7วันหรือว่า1สัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่4นะครับดอกจัน878ดอกจัน0983สี่เหลี่ยม ดอกจัน878ดอกจัน0983สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้320 MB ใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับผม และสำคัญนะครับตัวเมื่อกี้ไม่ลดสปีดด้วยนะครับต่อไปนะครับตัวที่5นะครับดอกจัน777ดอกจัน780สี่เหลี่ยม ดอกจัน777ดอกจัน780สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้1กิกนะครับใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์เลยนะครับและที่สำคัญครับไม่ลดสปีดนะครับผม และตัวที่6นะครับดอกจัน935ดอกจัน52สี่เหลี่ยม ดอกจัน935ดอกจัน52สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตวันนี้นะครับ500 MB นะครับใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับ และสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่7ตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับดอกจัน900ดอกจัน9076สี่เหลี่ยม ดอกจัน900ดอกจัน9076สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้10กิกใช้งานได้อยู่ที่30วันหรือว่า1สัปดาห์เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทั้งหมดวันนี้7ตัวก็จบลงไปแล้วนะครับซึ่งคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าแจกเป็นวันทูคอหรือว่า AIS ให้นะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ